แฝดคนละฝาของน้องเบนซ์คือ เซอร์ไพรส์
ผลิตภัณฑ์ชื่อว่าอิชา
อุชา
ใช่
มาในแพ็คคู่พี่เบนซ์พี่มิกด้วยครับเบนซ์เนี่ยเขาสวยๆแบบนี้เคยเดินบูลลี่ด้วยเหรอ
เคยค่ะโดนมาตลอดโดนมาทั้งชีวิตเลยเรื่องมูลี่เนี่ยเรื่องหุ่นเนี่ยมูลี่ มูลี่กับบูลลี่เหมือนกันแหละ เบนเป็นคนชอบกินไงแล้วก็โดนห้ามตลอดอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอน้ำหนักขึ้นทีก็จะโดนแซวอ้วนนะขาใหญ่นะนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยเบนก็คิดมาก โดนตั้งแต่เด็กยันโตเลยค่ะเรื่องแบบนี้เนี่ยมัน sensitive มากสำหรับผู้หญิง
เฮ้ยเบนถามจริงเคยโดนบูลลี่เหรอ
หนูว่าทั้งชีวิตไม่เคยอ้วนเลยแต่พอเราทั้งกินฮอร์โมนทั้งฉีดฮอร์โมนอ่ะก่อนท้องนี่หนูขึ้นมาแล้ว9 โล ซึ่ง9 โลสำหรับผู้หญิงอ่ะ
เยอะอยู่
มัน sad น
นี่คือ
ใช่ไหม
ยังไม่ตั้งท้องด้วยนะ
ะ
อ๋อบำรุงอย่างเดียวครับ
มันเศร้า อ่ะแล้วเรารู้สึกว่าพอเราไปไหนแล้วเรารู้สึกไม่มั่นใจเพราะว่าคนก็แบบทำไมอ้วนอ่ะทำไมใส่ไซส์เดิมไม่ได้แล้วอ่ะใช่ แล้วก็ไอ้ความไม่มั่นใจเนี่ยมันก็ทำพานมาถึงสามีด้วยเพราะว่ามันกลายเป็นว่าพอเขาจะมาจับไม่ชอบอย่ามาจับไขมันฉัน
แล้วตอนนี้ล่ะสามีเป็นไงสามีเป็นไง
เราโอ๋เขาตัวใหญ่ขึ้นเท่าไหร่พ่อก็รักของพ่ออ่ะแต่นางก็ไม่ให้เราจับเพราะนางไม่มั่นใจหุ่นของนางเองถึงได้บอกตอนนี้ผมคนร้องไห้
ทำไมอ่ะ
ก็ดูนางใส่อย่างนี้ผมก็เลยต้องออกมาทุกที่แล้วก็มาปกป้องเพราะหวง
กินนี้
ไหนเนี่ย
ยา
ไม่ใช่1 เม็ด
กินข้างในวันละ1 เม็ด
ตอนละหนึ่ง
พอแค่นั้น
ตอนไหนตอนไหน
ก่อนอาหารแค่5 นาที10 นาทีแต่คือถ้าเกิดเราเลือกทานอาหารให้ดีขึ้นลดปริมาณแป้งกับพวกน้ำตาลลงเยอะๆแต่แน่นอนถ้าเกิดออกกำลังกายด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็ช่วย
แน่นอนมันต้องดีกว่า
แต่อย่าลืมมันต้องกินอาหารให้ครบ5 หมู่ออกกำลังกายพักผ่อนอยู่แล้ว
เยอะ
ไม่ยากนะ
อิชา comeback พรชิตาก็ comeback